เอาสวัสดีชาวนานะครับ วันนี้ทีมงานวิทยาการเกษตรนะครับ มาหว่านข้าวครับ วันนี้มาครบทีมครับวันนี้ มาครบทีมนะครับมา4คนนะครับ หว่านครับเนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ5 ไร่ได้ครับ อันนี้ครับ ตีเชือกไว้แล้ว
อ้าว
หว่านข้าว
เดี๋ยวมาหอนนี่ได้นำกันได้เลย
อันนี้หว่านข้าวอะไรครับเนี่ย
ฮะ
บ่ฮู้85
เบอร์85โอ้ข้าวเบอร์85นะ
น่าจะใช่
นะครับ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
เริ่ม จะเริ่ม เทแรก
ช่วงนี้ก็ เป็นการดำนา ทำนารอบสองนะครับ ตรงนี้ชาวนาก็เร่งทำนะครับ เพราะว่าน้ำก็จะหมดแล้ว หมดฤดูฝนแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องแย่งน้ำกันสูบนะครับ เพราะว่าข้าวก็ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วน้ำก็จะแห้งไวนะครับ อันนี้กำลังพ่นนะครับ ฝากติดตามช่องนะครับ พาทำพารวยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ ก็จะขึ้น ใส่ข้าวลงไปแล้วนะครับ